สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะใกล้ช่วงปีใหม่แบบนี้นะคะ เชื่อว่าหลายคนค่ะ อยากจะปรับเปลี่ยนลุคภายนอกของตัวเองนะคะแต่ว่าจริง
ครับ
ๆ แล้วเท่านี้ไม่พอนะคะ ยังมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนความคิดทัศนคติ แล้วก็พฤติกรรมด้วยนะคะคุณเกณฑ์
วันนี้ก็เป็นที่มานะครับที่เราได้นำเทคนิคการเปลี่ยนแปลงตัวเอง 9 ประการเพื่อจะรับปีใหม่มาเล่าสู่กันฟังนะครับ
ค่ะก็เป็นข้อมูลดีๆนะคะจากทางเว็บไซต์สสสนะคะถึงเคล็ดลับสำคัญค่ะที่บอกว่าสำหรับคนที่ชีวิตเนี่ยนะคะมีแต่งานหรือว่าเรียนค่ะควรเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะด้วยการใช้เวลากับครอบครัวแล้วก็เพื่อนเนี่ยให้มากขึ้นค่ะด้วยการปลีกเวลาเล็กๆน้อยๆมาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะและหากิจกรรมที่จะสร้างสมดุลให้กับร่างกายและจิตใจค่ะด้วยการทำอะไรใหม่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นหางานอดิเรกไปทำสปาออกไปดูหนังฟังเพลงบ้างก็จะช่วยคลายเครียดได้ค่ะ
ก็อย่าลืมออกกำลังกายให้มากขึ้นด้วยนะครับเพราะอย่างที่เราได้นำเสนอไปเมื่อวานนี้ว่าทุกวันนี้คนไทยออกกำลังกายกันน้อยมากซึ่งทางองค์การอนามัยโลกครับแนะนำได้ว่าหากคนทั่วไปหันมาออกกำลังกายกันมากขึ้นอย่างน้อยสัปดาห์ละ150 นาทีในรูปแบบที่เหมาะสมกับวัยและสภาพร่างกายของคุณก็จะส่งผลทำให้มีหัวใจปอดและก็ทำงานได้ดีขึ้นนะครับช่วยลดความเสี่ยงจากโรคที่คนเมืองกำลังป่วยมากที่สุดอย่างโรคอ้วนโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดเบาหวานมะเร็งโรคเครียดและก็ปัญหาสุขภาพจิตด้วยครับ
ค่ะโดยเฉพาะใครก็ตามนะคะที่อยู่ในภาวะอ้วนลงพุงนะคะสถิติของกระทรวงสาธารณสุขค่ะบอกว่าเด็กไทยอายุ 2-18 ปีนะคะจำนวนกว่า 17 ล้านคนค่ะป่วยเป็นโรคอ้วนนะคะยิ่งในช่วงเทศกาลปีใหม่ทุกบ้านเนี่ยค่ะต่างทำอาหารที่อร่อยที่สุดมาฉลองกัน ซึ่งจากผลการวิจัยของศูนย์จัดการปัญหาน้ำหนักตัวนะคะคาเนกี้นะคะมหาวิทยาลัยลีดเมโทรโพลิแทนค่ะได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าในช่วงเทศกาลนี้เด็กเล็กค่ะจะกินอาหารมากจนได้รับแคลอรี่สูงกว่าปกติถึงเกือบ 4 เท่าค่ะ
และการกินมื้อใหญ่ๆแบบนี้นะครับบวกกับการกินตามใจปากในช่วงเทศกาลก็จะทำให้น้ำหนักตัวเนี่ยเพิ่มขึ้นง่ายและจะอยู่ตัวนะครับหลังจากนั้นอีกหลายสัปดาห์หลายเดือนหรือว่าตลอดไปเลยก็ได้ครับคงจะถึงเวลาที่ไม่ใช่แค่เด็กๆนะครับผู้ใหญ่ด้วยจะต้องบอกลาไขมันด้วยการควบคุมน้ำหนักโดยใช้หลัก3อก็คืออาหารอารมณ์และออกกำลังกายนั่นเองครับ
อีกอย่างที่สำคัญที่ควรจะทำนะคะนั่นก็คือการเลิกเหล้าแล้วก็เลิกสูบบุหรี่นะคะซึ่งใครที่คิดว่าทำไม่ได้เนี่ยจริงๆไม่ใช่เลยเพราะว่าที่ผ่านมามีข้อมูลนะคะจากทางมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่บอกว่าแต่ละปีนะคะคนไทยสามารถเลิกสูบบุหรี่ได้ถึงปีละ
ครับ
200,000 คนก็คือเฉลี่ยวันละถึง600 คนทีเดียว
ใครที่อยากจะเลิกสูบบุหรี่แล้วก็ไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนนะครับมีเบอร์ 1600 เป็นสายด่วนโทรไปปรึกษากันได้ครับ
ค่ะก็เป็นสิ่งดีๆที่ควรเริ่มที่จะทำตั้งแต่วันนี้นะคะเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ใช่ครับ